หลายท่านไปเที่ยวพักผ่อนในโรงแรมนะครับ กลับมาแล้วติดใจ อยากจะทำที่นอนที่บ้านให้นุ่ม นอนแล้วสบายเหมือนกับที่โรงแรมบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเช็คสภาพที่นอนของคุณก่อน ว่าที่นอนของเราเนี่ยมันเก่าแข็งหรือว่านุ่มเกินไปหรือเปล่า ถ้าที่นอนนุ่มเกินไป ผมแนะนำให้เปลี่ยนที่นอนเลยดีกว่าครับ แนะนำให้เป็นที่นอนแบบ Pocket Spring ที่มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่จะ firm แล้วก็อีกอย่างคือราคาไม่แพงด้วยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันบ้างว่าห้องนอนที่เราอยากจะได้มีอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งแรกก็คือ topper นะครับ อันที่ สอง ก็คือหมอนนะครับ แนะนำหมอนที่เป็นขนาดมาตรฐาน แล้วก็หมอน king size ซึ่งเป็นใบใหญ่นะครับ ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนผ้าห่มนวมนะครับ มีทั้งปลอกและไส้ผ้านวมนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่ topper นะครับ topper ที่ผมอยากจะแนะนำให้นอนสบายแบบโรงแรมเนี่ยความหนาก็สักประมาณ สามถึงสี่ นิ้วก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่นุ่มหรือจมเกินไปนะครับ อันที่ สอง ก็คือหมอนนะครับ หมอนที่ดีหมอนที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มจมสบายหลายท่านที่นอนแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะช่วยรองรับคอบ่าไหล่ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นแล้วปลอกผ้านวมผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะครับ แนะนำให้ใช้แบบผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผ้า cotton เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดี แล้วสีขาวก็จะช่วยในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปูที่นอนแบบในโรงแรมกันบ้างครับ อันดับแรกนะครับจะต้องมี topper นะครับ ซึ่งวันนี้ topper ที่ผมอยากจะแนะนำคือ LEREEN รุ่น First Class นะครับ ซึ่งมีความหนา สี่ นิ้วนะครับ เส้นใยเลอนาโน แล้วก็เป็นผ้ากันไรฝุ่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับสายรัดทั้ง สี่ มุมนะครับ ซึ่งป้องกันการหลุดเลื่อนเวลาเรานอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ผมอยากจะแนะนำผ้ารองกันเปื้อนนะครับ ซึ่งป้องกันคราบสกปรกทั้ง topper แล้วก็ที่นอนของเราด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกผ้าปูที่นอนแบบโรงแรมกันนะครับ ผ้าปูสไตล์โรงแรมที่นิยมใช้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ นอนแล้วเย็นสบาย วันนี้ผมจะมาแนะนำผ้าปูที่ทำจากผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีความละเอียดของเส้นด้ายเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย เส้นต่อตารางนิ้วนะครับ ซึ่งเป็นผ้าปูที่ทาง LEREEN เนี่ยแนะนำให้กับทางโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทต่างๆ ได้นำไปใช้กันนะครับสำหรับ trick ในการปูที่นอนให้ตึงนะครับ จะต้องดึงผ้าปูนะครับให้ชนขอบกับทั้งสี่ด้านของที่นอนนะครับ และพยายามดึงขอบของผ้าปูนะครับให้ตึงแล้วก็สอดไว้ใต้ที่นอนนะครับ แค่นี้ผ้าปูที่นอนเราก็ตึงนอนสบายแล้วครับ ทีนี้เรามาดูหมอนที่ใช้กันในโรงแรมกันนะครับ ที่นิยมใช้เนี่ยก็จะเป็นหมอนที่ทำจากเส้นใยไมโครไฟเบอร์นะครับสำหรับของ LEREEN เองเนี่ยก็จะเป็นเส้นใยไมโครไฟเบอร์ที่ชื่อว่าเลอนาโนนะครับ เป็นเส้นใยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เขาจะมีความนุ่มคืนตัวดี ซักได้ไม่จับเป็นก้อนนะครับ เรามีขนาดให้เลือกตามความสูงต่ำและก็ตามความต้องการของลูกค้าได้ถึง สิบ รุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ผ้านวมที่ใช้ในโรงแรมนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือปลอกผ้านวมนะครับ ชิ้นที่ สอง ก็คือไส้ผ้านวมนะครับสำหรับเตียง สามจุดห้า ฟุตเนี่ยขนาดที่ใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ นิ้วนะครับ ส่วนเตียง ห้า ฟุตและ หก ฟุตนะครับ จะใช้ขนาดประมาณ เก้าสิบคูณหนึ่งร้อย นิ้วนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการทำที่นอนที่บ้านของเรานะครับ ให้นุ่มหลับสบายแบบโรงแรมนะครับสำหรับใครที่สนใจ อยากทราบรายละเอียดของสินค้าและราคาทักมาหาผมได้เลยนะครับ หรือหาซื้อสินค้า LEREEN ได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ LEREEN ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอนครับ